เอ็นดูทั้งงาน น้องเกลลูกแม่ชมออกงานในฐานะพรีเซนเตอร์ ออกงานแต่ละครั้งก็ทำเอาแฟนๆว้าวุ่นหน่อยๆ สำหรับซุปเปอร์สตาร์ตัวน้อยน้องเอบิเกล ลูกสาวสุดที่รักของชมพู่อารยา และน็อตวิศรุต งานนี้น้องเอบิเกลออกอีเวนต์ในฐานะพรีเซนเตอร์ตัวแรก ก็มีพี่ชายฝาแฝดสายฟ้าและพายุ รวมถึงคุณแม่อุไรวรรณแม่ของน็อต มาชูป้ายไฟให้กำลังใจติดขอบเวที โดยอีเวนต์ครั้งนี้ถือเป็นงานพรีเซนเตอร์ตัวแรกของน้องเอบิเกล ซึ่งเกลไม่ตายไมค์ ขอให้ทำอะไรจัดให้หมด ทั้งยิ้ม ธุรกิจหน้าเป็ด โชว์สกิลแต่งหน้า หรือแม้กระทั่งร้องเพลงเจ๊เกลก็จัดให้ ด้านแม่ชมเผยว่า วันนี้ก่อนจะมาออกงานได้มีการบรีฟกับลูกสาวก่อนว่าจะมาทำงาน และจะมีพี่ๆมาหา ซึ่งลูกสาวไม่งอแง เพราะก่อนหน้าที่จะเริ่มงาน ให้นอนเก็บแรงมาแล้ว เวลาไปออกงานอาจจะมีบางอย่างที่ควบคุมไม่ได้ เพราะเอบิเกลจะเป็นเด็กที่ ถ้าบอกให้ทำอาจจะไม่ค่อยอยากทำ แต่ถ้าเขาอยากทำเขาก็จะทำเอง ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายแบรนด์ที่ติดต่อมาเป็นพรีเซนเตอร์ แต่ก็ยังคุยๆกันอยู่ ยังไม่ถึงขั้นตอบตกลง มองว่าลูกสาวมีเซนส์วาไรตี้ ชอบร้องเพลงชอบเต้น ถ้าหากเขาชอบเพลงไหนก็จะฟังวนๆจนร้องได้ บอกเลยว่าน้องเกลคือเด็กที่เก่งเฉลียวฉลาดมาก อายุแค่นี้แต่ออกงานกับแม่ชมไม่งอแง แถมแจกรอยยิ้มและความน่ารักไม่หยุดเลยค่ะ วาสนาแม่ชมจริงๆ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ